ส่วนใหญ่ในตำบลดอนศรีชุม ดินส่วนมากมันเป็นดินอุ้มน้ำไม่อยู่ น้ำจะหายหมดเลย ยิ่งช่วงฤดูแล้งนี่น้ำไม่มีใช้เลย ไม่ว่าคลองหรือร่องน้ำหรือว่าสระที่ชาวบ้านขุดไว้กักเก็บก็ไม่มีเลยครับ แห้งหมดเลยเดี๋ยวนี้ ทุกหมู่บ้านส่วนใหญ่จะทำอาชีพเกษตรกรครับ ส่วนมากเกษตรกรตำบลดอนศรีชุมนี่เป็นคนที่ขยัน ขยันจริง แต่ไม่มีน้ำจะใช้เพาะปลูกไม่รู้จะทำยังไง
หื้อลุงแนะนำตั๋วว่าจื้ออะหยังครับ ทำอาชีพหยังครับ
จื่อศรีวร พอนาครับ อาชีพทำนานะครับ
ได้ข่าวว่าข้าวหอมมะลิ 105 ปีนี้ของดอกคำใต้อะ โด่งดังขนาดเลยนะ แต่ทำไมปลูกข้าวแค่ปีละครั้งนะครับ
เพราะมันขาดน้ำขาดหยังเป็นตัวไฟแล้งหยังเตี้ยมันฝนบ่ตกหยัง น้ำใจมันบ่เพียงพอแน่
มันบ่มีน้ำครับแต่ก่อนเขาก็ยะ น้ารอบสองเหมือนกัน แต่น้ำมันบ่ปอครับ
น้ำบ่ปอเนาะ
ครับ ถ้ายะพืชอื่นๆบ่ได้แล้วครับ บ้านเฮานี่ได้รอบเดียว
ถ้าขาดน้ำเข้าก็บ่สมบูรณ์ ก็เลยว่าขุดสระ สละตีขุดสระไปเหีย เขาจะได้แค้นน้อย
อ๋อ
น้ำสระมีใจเขาก็ได้ใจด้วยของนี่
ผมมาคิดผิดครับ มันบ่มีน้ำเก็บแล้วที่ไหนมาเก็บเปียคิดพอดีๆเถอะ
ใช่ครับ
พอน้ำอย่างเขาบ่มีเข้า
ใช่ครับ
ขุดละไว้เด้อนะ ถ้าบ่าเขาว่าเนี่ยจะนี่ก็ มันมีน้ำใจนะ รอฝนตก เพราะฝนบ่ตกก็นาก็บ่ได้ยะ ถ้าน้ำเปิ้นบ่ปล่อยมา น้ำเคียนน้ำนี่นะ เขาก็บ่ได้ยะนาเนาะ
แม่นครับแม่นเนี่ยถ้าว่าน้ำบ่เข้าตัวนี้เขาขุดช้าไว้ฮะก็บ่มีน้ำเข้าของเขา มันมีตัวแยกเข้าไปหา ถ้าน้ำอย่างเขามีเข้าแล้วบ่ต้องได้ขุดช้าละมันก็ต้องแบ่งกันไปตามภาพนั้น
ถ้าว่าฝนบ่ตกเขาก็บ่ได้ใจ มันก็ถึงอย่างมีสักเตี้ยก็ไอ้ตกไหมเขาจะได้สมบูรณ์เนาะ
ผมจื่อปอหลีครับจีเอ้ยที่แท้ผมอยู่ตำบลหนองโลมครับ มาซี่ที่อาศัยอยู่นี่ประมาณ10 กว่าปีแล้วครับ
อ๋อ
มาเลี้ยงงัวอยู่นี่
ตลอดเวลาที่ลุงอยู่ที่เนี่ย ลุงรู้ทางไหลของน้ำหมู่นี้อย่างดีก่อครับ
ครับหูอยู่ครับ ทางที่แต้มันน้ำแถวนี้มันจากห้องจ้างครับ ลงหัวขี้หมู มาสมทบกับน้ำเคียนแม่ต่ำครับ ลงไม้ปากเหมียงซุ้มของบุตรเกิดกับดอนเฉจุ้มที่ต้องการน้ำของต้องการในวันเนี่ย พอดีปากเหมียงของดอนเฉจุ้มเนี่ยเปิดร่องกันจัดเดียทั้งลงเป็นผายปอโดดแล้วปากเหมียงตะบนอ่ะเปิดตืดกันเอาไมโครมาตืดเห็นมันน้ำก็บ่ได้มา ดอนศรีชุมก็บ่ได้น้ำครับหน้าที่มันจะลงปากเหมียงปอโดดนี่เนี่ย มันมาลงปากเหมียงตัวนี้ตืดเป็นไว้เห็นแล้วตืดอย่างคันสร้างนี่มันจะไปลงอย่าง
ก็คือมีชาวบ้านหรือว่าใครบ่ฮู้ไปถมไว้เนาะ
ครับผม
แล้วน้ำก็เลยบ่มาลงก่อนจะถึงฝายแก่เสาเนาะ
ครับ
ชื่อนายสมอุปนันท์ตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนศรีชุม ส่วนใหญ่น้ำนี่จะมาจากร่องน้ำแม่ต่ำอ่างเก็บน้ำวันนั้นไปสำรวจมาหลายฝ่าย น้ำไม่มาเลยไม่มีน้ำเลยเพื่อจะบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านและก็น้ำฤดูแล้งคิดว่าถ้าเราทำคูคลองแล้วก็มีรางคอนกรีตด้วยสร้างจากจุดห้วยขี้หมูห้วยขี้หมูก็จะลงที่ข้างถนนดำสายบ้านปางและดอกคำใต้ถนนคือเวียงมาถึงถนนดอกคำใต้เอามาลงที่เหมืองลุงโดดนะครับผ่านขึ้นมาที่ตำบลดอนศรีชุม เหมือนเดิมนั่นก็จะมีโอกาสให้ชาวบ้านดอนศรีชุมได้ใช้น้ำฤดูแล้งถ้าไม่มีลำเหมืองใหม่หรือว่าชาวบ้านเขาไม่เปิดที่เขาถมนั่นนะก็จะไม่มีน้ำเลยครับ
ท่านนายกคิดว่าถ้าเกิดนำเสนอโครงการนี้จะมีชาวบ้านคัดค้านหรือเห็นด้วยกับโครงการนี้มากแค่ไหนครับ
ต้องไปถามชาวบ้านและทำประชาคมกับชาวบ้านด้วยตัวเองครับเจ้าหน้าที่ไปตอบแทนไม่ได้ครับ
อันนี้เอาความคิดของลุงตัว
ผมหันดีด้วยครับ ถ้าว่าได้โครงการนี้มาถ้าได้ตัวนี้ในน้ำก็ลงหันล่มมาทำฝนตกน้ำนองมาดอนศรีชุมเป็นได้ใจน้ำด้วยเชียนแม่ต่ำด้วยครับทางใดก็ได้หมดหมุนเกิดก็ได้ดอนศรีชุมก็ได้หมดต้องเอาน้ำไปขวางนัก
ใครคือมันจ่วยข้อเนี่ย สีน้ำอย่างเนี้ยใครคือมันมาจ่วยมันจะแค้นน้อยมันก็ถ้ามันจ่วยนะ ถ้าเปิ้นบะนี่ก็ เนี่ยมันก็ตามเว้นตามกรรมที่เนี่ยถ้ามันจ่วยเขาก็แค้นนี่นะ
อ๋อ
<laughs> ก็
ถ้าจ่วยนี่ก็ขอบคุณจัดหนักเนาะลุงเนาะ
ขอบคุณเปิ้นเนาะเปิ้นมาจ่วยมาอย่างนะ
อ๋อ ครับ
ถ้าเปิ้นมาจ่วยก็เฮ้อมันก็อยู่ที่เนี่ยเขาก็รออย่างนั้นนะ <laughs> รอบ่ได้เปิ้นจะมาจ่วยเฮาอย่างนั้นก็